AUDI FAMILY
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ออดี้วันนี้มาซื้ออะไรคะ
วันนี้ค่ะเรา
ซื้ออะไร
เยลลี่ลูก
นี่วันนี้มีเยลลี่ลูกตานะคะ
รู้ไหมว่ามีรูปอะไรบ้าง
ลดราคานะคะ เหลือ 13 บาทนะคะ
นี่มีรูปนี้ค่ะ
มีหลายรสเลย
หลายรูปมากกว่าค่ะ
ใช่
แล้วก็
ออดี้จะซื้อกี่อันคะ
ม
ไปแจกเพื่อนๆเนาะ
ีรูปนี้ค่ะ
ดีไหมเอาไปแจกเพื่อนๆดีไหม โอเค ไหนดูดิ มีอะไรบ้าง
เอาเป็นแพ็คเลยนะคะ
10 อันเนาะ10 อันเนาะ โอเคไหม
นี่นะคะหรือเราก็จะเอาเป็นแพ็คแบบไม่มีอะไร
มีหลายสี เอาไปหลายๆสีเนี่ย สีม่วงอะดิ เขาจะเป็นอย่างนี้เนาะ สีม่วง จะเป็นแบบเป็นลายหมาใช่ไหมคะ นี่ไงไหนดูดิ มีหลายอันเลย อ่ะสีม่วง
แล้วเราจะใส่นี้ไว้
สีน้ำเงิน สีม่วงอีกใช่ไหม แล้วก็สีชมพู แล้วดูดิ มีสีอะไรอีก สีและ สีฟ้า
สีฟ้าที่หยิบแล้ว
อ่ะเอาไปอีก ฟ้า ไหนดูดิเขามีสีอะไรอีก
สีชมพูด้วย
ชมพูได้ยัง
สีชมพูได้แล้ว
อ่ะชมพูไปอีกสองอ้าว เท่าไหร่แล้วคะ อ้าวมันเขียวเหมือนกันเลยอ่ะ เราลองดูดิ มีอะไรอีก นี่สีส้ม คือแม่เจอสีส้มก็คือแดงสองอัน เท่าไหร่ละ หนึ่ง สอง กี่อันละคะออดี้
เดี๋ยวกันเดี๋ยวนะเดี๋ยว หนึ่งสอง
ไม่ใช่ค่ะ เอาเป็นนับเป็นกล่องค่ะ นับเป็นกล่อง
หนึ่ง
อืม
สอง
อ่า สาม
สามเดี๋ยวแม่ขึ้นมา
เท่าไหร่ละ
สี่ สี่ ห้า
อ่า
หก
อ่า
เจ็ดอัน
เท่าไหร่แล้ว
เจ็ดอัน
อ่าเหลืออีกสามอัน เอาสีอะไรดีคะ เอาส้มไปอีกไหมส้มน้อยอยู่เนาะ นี่ ดูดิ อันนี้เป็นแมว น่ารัก แปดแล้วเอาหมาแปดแล้วเอาอะไรอีก
แต่แล้ว อันเหลืออัน
แปดแล้วเอาอะไรอีกเอาแมวอีกไหม
เดี๋ยวเอาม่วง
ม่วงเหรอ ไหนม่วงลูกกระตาสีอะไร ไปดูดิว่าม่วงมีลูกกระตาสีอะไรแล้ว เมื่อกี้ดูในม่วงอะค่ะ ม่วงมีลูกกระตาสีอะไรแล้ว
นี่ ม่วงมีลูกตาสีเขียวกับสีเหลืองแต่สีแดง
อ่า โอเคได้เท่าไหร่แล้ว
อันนี้ก็
เก้าแล้วเหลืออีกอันเดียว
เดี๋ยว
อันนี้หยิบเลย
แม่หยิบ
เอาไหน นี่เดี๋ยวเรายกมาให้ดีเลือก อันนี้มีแต่สีชมพูอ่ะ
สีชมพูคุณแม่หยิบอันอื่นมาให้หนูหยิบอันนี้ก็ได้
อืมอันนี้มีหลายสีอ่ะ อันนี้เก็บก่อน
จำจี้ มะ
มีการเสี่ยงดวงด้วยเหรอคะ
จำจี้
เลือกดี
มะเขือเปาะแปะกะเพาะหน้าแวะ ใครเรียนก่อน อาบน้ำท่าไหน
เดี๋ยวหมดเวลาแล้วนะ
น้ำท่านะเอากระจกที่ไหนส่องเยี่ยมเยี่ยมมองนกขุนทองร้องฟูได้เสียงพู
โอเคครบ10แล้วใช่ไหม
ชอบ
โอเค10อันแล้วค่ะ10อันแล้ว
มันจะข้างในมันจะเปรี้ยวมาก
จริงเหรอ นี่ลดราคาจาก45บาทเหลือ13บาท ไปเดี๋ยวเราไปวาง